เบิ่งน้องสาวสิออกทางใดพี่น้อง สวัสดีจ้า มาถ่าน้องสาวพี่น้อง เครื่องลง 9:20 เกือบ 9 โมงครึ่งแหละ เพื่อสิตรวจพาสปอร์ต เพื่อสิถ้ารับกระเป๋ามันก็สิดนเติบเนาะพี่น้อง โอ้ พี่แม่ฮ้อนเด้พี่น้องเอ้ย โอ้ ถ้าดนเติบพี่น้อง ยังบ่ทันออกมาเลย ยังไม่ทันเห็นเลย โอ้ ออกแล้วทางพี้ ทางพี้ <laughs> ออกทางพี้พี่น้อง <laughs> มาแล้ว มาแล้ว ฮัลโหล สวัสดีจ้า ฮัลโหล <laughs> Na, ist kalt jetzt.
Schön warm.
Hallo Peter. Na? Und alles klar?
Ja.
Schön. Alles da.
Wo ist Mali?
เพนเลอมาลิน
Mali. Ah, passt ja doch im Auto, ne?
Passt nicht im Auto.
ก็ต้องท่าอยู่แล้ว
กระเป๋า
มันก็มีเบิดแล้ว
โอ้ย
กะซั้นแค่นี้ก่อนเนาะจ้ะ ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว ถึงแล้ว ถึงแล้ว ถึงแล้ว
Guck dir das genau an.
ถึงแล้ว ถึงแล้ว แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะ บ๊ายบาย.